สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเมืองสมุทรสงครามทั้ง 5 ห้องครับ บทเรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ ของครูสุริยันเทพเฉลิมวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง ความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอาเซียนของเรานะครับ เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ความเป็นมาของอาเซียนนะครับ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ Association of Southeast Asia Nation หรือว่าอาเซียนนะครับ ตรงนี้จะมีตัวย่อว่า ASEAN นะครับ ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพนะครับ Bangkok Declaration หรือว่าปฏิญญาอาเซียนนะครับ คือความร่วมมือนะครับข้อตกลงกันนะครับ ระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ผู้ก่อตั้งเริ่ม 5 ประเทศนะครับนะ อาเซียน Declaration นะครับ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 โดยมีสมาชิกผู้ก่อตั้ง 5 ประเทศนะครับ ก็มีอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีประเทศที่เข้าร่วมนะครับ ก็มีประเทศบรูไน ประเทศเวียดนาม ลาว เมียนมานะครับ แล้วก็กัมพูชานะครับ เข้ามาร่วมในภายหลังนะครับ และก็ประเทศล่าสุดนะครับที่เข้าร่วมก็คือติมอร์เลสเต้นะครับนะรวมแล้วก็เป็น 11 ประเทศนะครับ ก็จะมีข้อตกลงหรือว่าธรรมนูญอาเซียนนะครับ เขาเรียกว่ากฎบัตรอาเซียนก็คือข้อตกลง โดยมี 7 จุดประสงค์นะครับ 7 วัตถุประสงค์ และก็ 3 ความร่วมมือเรียกกันว่า 3 เสาหลักนะครับนะเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ สังคมวัฒนธรรมนะครับ เพื่อสันติภาพนะครับ คือความสงบสุข แล้วก็การค้านะครับ แล้วก็ความมั่นคงของประเทศครับ จริงๆมี 13 หมวด แล้วก็ 55 ข้อนะครับในกฎบัตรอาเซียน แต่ว่าในที่นี้เราจะพูดแค่มีวัตถุประสงค์ 7 ข้อนะครับนะแล้วก็ความร่วมมือใน 3 เสาหลักนะครับนะก็คือการเมืองการปกครองนะครับคือความมั่นคงของประเทศนะสันติภาพนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจนะครับ การค้านะครับนะแล้วก็สังคมวัฒนธรรมนะครับ เพื่อความมั่นคงความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองนะครับ จึงมีความร่วมมือกันเกิดขึ้นนะครับในประชาคมสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะอาเซียนของเรา จุดประสงค์หลักของอาเซียนนะครับ ปฏิญญากรุงเทพได้ระบุวัตถุประสงค์สำคัญ 7 ประการของการจัดตั้งอาเซียน ได้แก่ 1. ส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ และการบริหาร 2. ส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงสู่ส่วนภูมิภาค 3. เสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ พัฒนาการทางวัฒนธรรมในภูมิภาค 4. ส่งเสริมให้ประชาชนในอาเซียนมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี 5. ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในรูปของการฝึกอบรมและการวิจัย และส่งเสริมการศึกษาด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 6. เพิ่มประสิทธิภาพของการเกษตรและอุตสาหกรรม การขยายการค้าตลอดจนการปรับปรุงการขนส่งและการคมนาคม 7. เสริมสร้างความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอกองค์การความร่วมมือแห่งภูมิภาคอื่นๆ และองค์การระหว่างประเทศ ปฏิญญากรุงเทพทั้ง 8 ข้อนะครับ เป็นข้อตกลงของอาเซียนนะครับ ข้อตกลงในการร่วมมือกันพัฒนาประเทศอาเซียนนะครับ ความสัมพันธ์ของอาเซียนทางเศรษฐกิจและสังคม ก็จะมีอยู่ 3 เสาหลักนะครับ ข้อที่ 1 ประชาคมการเมืองความมั่นคงอาเซียนนะครับ อาเซียนหรือว่า APSC นะครับ เป็นตัวย่อเป็นเสาหลักความร่วมมือหนึ่งใน 3 เสาหลักที่เน้นการรวมตัวของอาเซียน เพื่อสร้างความมั่นใจเสถียรภาพ และสันติภาพในภูมิภาคเพื่อให้ประชาชนในอาเซียนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข 2. ประชาคมอาเซียนนะครับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อาเซียน Economic นะครับ หรือว่า AEC นะครับ เป็นตัวย่อนะครับของการค้านะครับ ท่ามกลางบริบททางเศรษฐกิจ การค้า และการลงทุนระหว่างประเทศที่มีการแข่งขันสูง อันส่งผลให้ประเทศต่างๆ ต้องปรับตัวเองเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากระบบเศรษฐกิจโลก รวมถึงการรวมกลุ่มการค้ากันของประเทศต่างๆนะครับ 3. ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะอาเซียน Community นะครับ หรือว่า ASCC นี่นะครับ มีเป้าหมายให้อาเซียนเนี่ยเป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง สังคมที่เอื้ออาทรและแบ่งปันประชากรอาเซียน มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี และมีการพัฒนาในทุกด้านเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับในอาเซียน ความร่วมมือด้านต่างๆของสมาชิกอาเซียน สมาชิกอาเซียนนะครับได้มีความร่วมมือกันทางด้านสังคม วิชาการและวัฒนธรรม เช่น รางวัลซีไรต์หรือรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนนะครับตัวย่อก็ SEA Write นะครับนะแปลว่าการจดบันทึกผลงานที่น่ามหัศจรรย์นะครับ กีฬาซีเกม SEA Game นะครับ นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือทางการศึกษา มีข้อตกลงต่างๆ เช่น การอนุญาตให้ใช้ใบขับขี่รถยนต์ที่ออกโดยประเทศสมาชิก การใช้ดาวเทียมสื่อสารร่วมกันเป็นต้นนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ใบขับขี่นะครับของประเทศเรานะครับ ไปขับขี่ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศในอาเซียนนะครับ อันนี้คือข้อตกลงนะครับความร่วมมือทางการค้านะครับนะและสังคมวัฒนธรรมและความมั่นคงนะครับนะก็คือสมาชิกอาเซียนเนี่ยรวมกลุ่มกันเพื่อพัฒนาประเทศนะครับในอาเซียนนะให้พัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับ มี3เสาหลักนะครับคือความมั่นคงนะครับคือสังคมนั่นเอง แล้วก็วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจนะครับ3อย่างนะครับเพื่อให้เจริญขึ้นท้ายที่สุดของบทเรียนนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับนะใบงานใบความรู้อาเซียนนะครับ การบ้านอาเซียนคำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนอธิบายบทบาทและความสำคัญของอาเซียน ต่อการพัฒนาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มา3ข้อนะครับ ง่ายๆนะครับนะการพัฒนาในประเทศอาเซียนนะครับ ความร่วมมือกันนะครับ ในข้อตกลงก็จะมี3เสาหลักด้วยกันนะครับ1ความมั่นคงนะครับนะเพื่อให้เกิดความมั่นคง เกิดความเป็นเสถียรภาพก็คือความเสมอภาคนะครับนะเพื่อไม่มีความขัดแย้งให้อยู่กันอย่างสันติภาพนะครับ อยู่กันอย่างสันติสุขนะครับนะอันที่2นะครับก็เพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับนะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะครับในประเทศอาเซียน ในการทำการค้านะครับนะให้ได้ผลกำไรให้ได้เงินมาพัฒนาประเทศชาตินะครับ เพื่อให้มีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจนะครับ และอย่างที่3นะครับ ความมั่นคงด้านสังคมวัฒนธรรมนะครับ ก็คือประเพณีอันดีงามนะครับนะก็คือให้สิทธิและเสรีภาพนะครับ เราจะเห็นได้จากชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวบ้านเราเราก็ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ แบ่งปันนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เป็นมิตรครับ เป็นมิตรนะครับ เหมือนกับสมญานามของเมืองไทยเรานะครับ สยามเมืองยิ้มนะครับ แบ่งปันรอยยิ้มนะครับ นะความมั่นคงด้านสังคมวัฒนธรรมนะครับ จึงเป็นสิ่งที่งดงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ที่ชาวต่างชาติมาเที่ยวแล้วถึงต้องกลับมาเที่ยวอีกครั้งนะครับ เป็นความจดจำที่งดงามครับ และน่ามาเที่ยว สำหรับบทเรียนออนไลน์ วิชาประวัติศาสตร์ ของครูสุริยันเทพเฉลิมนะครับ เรื่องความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเนี่ยความร่วมมือกันในกลุ่มอาเซียนนะครับ ที่จะนำพาความเจริญ ความมั่นคง เศรษฐกิจและวัฒนธรรมนะครับ มาสู่ประเทศเพื่อนบ้านและประเทศไทยเรานะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนขยันทำการบ้านนะครับนะทำกันมาเยอะๆนะครับ ดูคลิปสอนให้เข้าใจ หรือจะศึกษาจากโซเชียลมีเดียนะครับ หรือว่าจะดูจาก YouTube นะครับ ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็มาเขียนเป็นแนวความคิดนะครับ เขียนส่งครูให้ครูได้รู้ว่านักเรียนมีความสามารถในเรื่องการศึกษาค้นคว้าเรื่องอาเซียนมากเท่าใดนะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ